ชาวเน็ตแฉเดือดขุดพฤติกรรมซาร่าให้น้องแม็กซ์เวลล์รีวิวสินค้ากำลังร้อนแรงสุดๆในโลกออนไลน์ขณะนี้เลยทีเดียวสำหรับเรื่องราวของนางแบบสาวซาร่าคาซิงกินีที่ออกมาโพสต์ไอจีระบายไม่อยากเสียลูกไปหลังหนุ่มไมค์พิรัชต์ยื่นศาลขอปกครองบุตรร่วม งานนี้พอมีข่าวออกไปก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาให้กำลังใจสาวซาร่ากันรัวๆและยังตั้งคำถามว่าทำไมหนุ่มไมค์ทำแบบนี้ก่อนหน้านี้ไม่ออกมาแสดงความรับผิดชอบซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่มไมค์เจอกระแสโซเชียลจัดหนักวิจารณ์ถามหาความรับผิดชอบต่างๆนานาตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั่นเองโดยในวันนี้วันที่ 17 กันยายนไมค์และทนายเจมส์ได้ออกมารายการโหนกระแสซึ่งทางด้านของทนายเจมส์ทนายที่รับทำคดีของไมค์ได้เปิด 6 หัวข้อที่ซาร่าเรียกร้องหลังขออำนาจปกครองลูกร่วมกันซึ่งข้อที่ 6 นั้นได้บอกว่าหากผู้ร้องนำบุตรไปหารายได้ถือว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อผู้ค้านผู้ค้านมีสิทธิ์ที่จะกีดกันไม่ให้เจอลูกจนกว่าจะสำนึกผิดแต่ล่าสุดในโลกโซเชียลได้มีการที่ชาวเน็ตขุดโพสต์เก่าๆของซาร่าซึ่งเธอนั้นให้น้องแม็กซ์เวลล์นั้นถือของรีวิวสินค้าและสาวซาร่าเองก็เป็นคนถ่ายรูปของลูกชายอีกทั้งยังมีคลิปในช่อง YouTube ของซาร่าใน channel ที่มีชื่อว่า @SarahMaxwellChannel อีกด้วย